เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงจะบอกว่าเหมือนพล็อต
<laughs> อา
อืม
ละครไหมก็จะไม่ใช่ก็แอบเหมือนอยู่ก็คือพลอยเขาเล่าให้ฟังก็เป็น
พล็อตละครเลยเหรอ อา ค่ะ
เรื่องของการเปลี่ยนสัญชาติเปลี่ยนอัตลักษณ์
เปลี่ยนยังไงอะ
ฝาแฝดสองฝาแฝดหนึ่งคู่เปลี่ยนอัตลักษณ์กว่า30ครั้ง
โอ้
ยังไงอ่ะ
ในเพื่อในการเดินทางออกไปต่างประเทศ
เหมือนปลอมตัวอย่างเงี้ยเหรอคะอา
ใช่คือ
อ๋อ
เขาเนี่ยเป็น
เพื่อ
พี่สาวกับน้องสาวฝาแฝดค่ะ
อ๋อ
ใช่ตระกูลโจนะคะก็นามสมมติคือพี่หงกับน้องเวย
โอเค <chuckles>
ใช่ คือพี่หงเนี่ยมีแฟน
โอเค
อา
เป็นชาวญี่ปุ่น
อ
อ่า
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะไปร่วมงานกับแฟน
า ค่ะ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
อา
เองก็ทำเรื่องขอวีซ่าหรือ
อือหือ
โอ้
แบบกระบวนการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่าตัวของหงเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปได้ด้วยข้อกำหนดอะไรในเรื่องของวีซ่าเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
อืม
เขาก็เลยอ่ะลอง
ลองยังไง
เอาของน้อง
อา
ไปเอาของน้องไปเป็นตัวเอาหนังสือเดินทางค่ะของน้องเอกสารของน้องเนี่ยเดินทางแทนสรุปว่าเดินทางได้
เขาเหมือนกันเหรอ
อ๋อเพราะว่าเป็นฝาแฝด
เขาเป็นฝาแฝด
ไม่แล้วเขาเหมือนขนาดนั้นเหรอ
คิดว่าเหมือนนะเพราะทำได้ถึง30ครั้งน่ะ
โอเค
โอ้โห
คือแบบว่าไปกลับไปกลับทั้งรัสเซีย
อา
จีนกับญี่ปุ่นไปกลับอย่างเงี้ยกว่า30ครั้งเลยค่ะ
อา
โอ้โ
ค่ะ
ใช่ในส่วนด้านน้อง
ห
โอ้โฮ
สาวเนี่ยพอเห็นว่าแบบเอ้ยทำไมมันดูสะดวกดีจัง
อา
ใช่
อืม
ๆๆ
ก็ทำบ้าง
อ่า
อา
ก็แบบว่าอ่ะพี่ใช้ของน้องน้องใช้ของพี่
อ๋อ
ส่วนของน้องของน้องเหวยเนี่ยก็เดินทางเข้าประเทศไทยไปเที่ยวกว่า4ครั้งแล้วทาง้การจีนเนี่ยก็เหมือนแบบ
ค่ะ โอ
เริ่มตังหงิดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยในปี2065ก็เลยเรียกตัวพี่น้องสองคนเนี่ยค่ะกลับมา
อา
อ่า
ที่จีนในเดือนพฤษภาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า มาไต่สวน
ใช่ ประมาณนั้นสอบสวน
สอบสวนสอบสวนสอบสวน
<laughs> ดูหนังกินเยอะไปหน่อยไปไต่สวน
<laughs> โอเค
เพราะว่าพล็อตมันดูเหมือนละครว่าไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมมา
อาๆๆ
อืม
สอบสวนว่าเออมันเกิดขึ้นได้ยังไงแบบทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าชาวโซเชียลสิคะคือก็แบบอ้าวแปลว่ามาตรการของคุณ
ใช่แล้วคุณออกไปคุณไม่ต้องแปะโป้งเหรอปกติเรา
อืมเออ
เออ
ไปเราก็ต้องมีใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบ
ใช
สแกน
อืม
่
นิ้วอะไรอย่างเงี้ยระบุตัวตนถึงหน้าตาจะเหมือนมันไม่ได้ระบุแต่รูปเนาะ
เออ ใช
ใช่ไอ้คนที่แบบว่าคิดว่าจีนเนี่ยคือแบบว่าเข้มงวดมาก
่
ใช่
มันก็ยังมีหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เออ
อ๋ออืม
เป็นข่าวที่เหมือนจะตลกแต่ก็จริงจังนะเพราะว่าก็ แบบมองถึงภาพของการ
ไม่พี่ว่ามันเหมือนแบบตีแสกหน้าระบบแบบกระบวนการเรียกว่าไงดีเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ตรวจคนเข้าเมืองว่าแบบเฮ้ยคุณแบบว่าเป็นประเทศที่แบบว่าเทคโนโลยีสูงมากเห็นไหมมี
อืม
อืม
กล้องวงจรปิดทั่วโลก
จริง
ใช
เห็นทุกอย่างประชาชนทำอะไรแต่แค่เนี้ยตรวจไม่เจอเนาะ
่
อืมแล้วมันเป็นกว่า30ครั้งในตลอดช่วงหลายๆปีอ่ะ
เออ
เออ
อืม
เอออันนี้ก็
อืม
อ่าใช่
น่าแปลกมากว่าเกิดได้แปลว่าเขาไม่ได้แปะโป้งแหละพี่ว่า
อ่าใช่อาจจะ
อืมใช่
ใช่ไหมแต่เอ๊ยแต่บ้านเรามันต้องไปนะจำได้ว่ามันต้องนะ
อืม ใช่ใช่ เหมือนเข้าประเทศจะต้องแปะ
ใช่เพราะว่าคือหน้าเหมือนแต่ว่ายังไงลายนิ้วมือเราก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีถูกไหม
แต่ว่ามันจะเหมือนกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าใน
ใช่
Passport มันก็หลายปีอยู่เนาะ
ก็เป็นไปได้เขาก็เกิดวันเดียวกันแล้วฝาแฝดไงมันก็แบบ
อ่ะ
ก็ไม่รู้
อืม
อาก็
อืม
หยวนหยวนหรือเปล่า
ต้องลองดูหยวนๆกันหรือเปล่าต้องลองดู